คลิปนี้ถูกสร้างขึ้นท่ามกลางสายฝนที่ตกนะครับพี่มันทำให้เราอยากบอกความรู้สึก แล้วก็ความดีใจที่เกิดขึ้นมากมายในช่วงนี้สิ่งที่เราส่งต่อความสุขมันอาจจะเป็นรถยูทหรือบางคนก็เรียกว่ารถมือสอง เป็นรถที่พี่ๆเอามาขายให้นะครับขายเพื่อไปซื้อรถใหม่บ้างขายเพื่อปลดภาระบ้างพี่เชื่อไหมตอนที่พี่มาขายคนที่เขาขายได้ราคาถูกใจเขาก็มีรอยยิ้มแต่สิ่งที่ผมโคตรมีความสุขอะบางครั้งอะพี่คนที่เขาอยากมีรถเนี่ยเขาไม่ได้สำคัญว่ามันจะต้องเป็นรถใหม่ มันมีหลายๆคนเลยพี่แค่ในชีวิตเขาเนี่ย เขาแค่อยากจะขอให้ตัวเนี้ยมีรถใช้สักคันหนึ่ง ตอนเป็นเด็กจนถึงวัยรุ่นช่วงเทศกาลทุกคนกลับบ้านพี่นึกภาพดิครับหลับตาตามผมบอกสงกรานต์เนี่ยทุกคนจะกลับบ้านถ้าไม่มีโควิดรถจะติดมหาศาลทุกเส้นทางทุกคนได้กลับไปพร้อมหน้าไปเจอครอบครัวได้กลับไปถิ่นกำเนิดนะครับได้กลับไปภูมิลำเนาพี่เชื่อไหมว่าคนที่เขาไม่มีรถเนี่ยและผมก็เคยเป็นแบบนั้นเราได้นั่งดูบรรยากาศที่คนอื่นเขากลับบ้านไม่ใช่ว่าเราไม่มีรถอย่างเดียวพี่เราไม่มีบ้านให้กลับด้วยแต่สิ่งเหล่านี้ครับมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมได้มีกำลังใจผมได้ส่งความสุขให้กับลูกค้าบางเคสอะพี่ ขับรถมาไกลมากมาจากกรุงเทพ เรียบด่วนมาจากสมุทรสาครสมุทรสงคราม มาจากราชบุรี ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาโดยคาดหวังที่ว่า เฮียตีครับ ผมอยากได้รถสักคันหนึ่งยิ่งโดยเฉพาะพี่ๆที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยคนที่เขาไม่มีแล้วเขาต้องการรถแค่หนึ่งคันเนี่ยครับ เนี่ยครับเหมือนบรรยากาศที่ฝนตกอยู่เนี่ย ทำให้ผมนั่งคิดถึงเขาเลยว่า หลายๆคนวันที่มาก็ขี่รถเปียกฝนมา แล้วมันจะรู้สึกผิดหวังมากถ้าผู้ชายคนนี้ไอ้ตีเนี่ยทำให้เขาไม่ได้รถกลับไป ผมจะทำเต็มที่ ทำยังไงก็ได้ครับพี่ ที่ความสุขของพี่มันต้องเกิดให้ได้ ความสุขที่ยิ่งใหญ่ครับกับรอยยิ้มวันนี้ความสุขที่ผมเนี่ยครับได้ทำให้ผู้ชายคนหนึ่งเขามีรถ ผู้ชาย ที่ชื่อต้นนะครับขับมอเตอร์ไซค์จากเรียบด่วนรามอินทราแถวแถวร้านอาหารวอเตอร์ไซด์มีอาชีพเป็นไลน์แมนไปยื่นขอสินเชื่อนะครับมาหลายที่อยากมีรถสักคันหนึ่งในชีวิตนะครับใช้กับแฟน ไปมาหลายที่จนท้อดูคลิปผมนะครับในเพจ ไม่คิดว่าได้หรือไม่ได้ไม่รู้แต่ตั้งใจขับมอเตอร์ไซค์มาหาผมเข้าไปยกมือไหว้ไปโอบกอดและวันนี้ วันที่ผมมาบอกว่าผมเองก็มีความสุขครับที่ทำให้ผู้ชายคนหนึ่งและผู้หญิงคนหนึ่งมีความสุขอยู่ข้างหลังผมนี่ครับ พี่ต้นนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้พี่ต้นแนะนำนิดนึง พี่ต้นกับผมนี่ต้องบอกว่าอินกันแล้วแหละเพราะว่าดีใจตั้งแต่วันที่เจอกันแล้วผมดีใจตรงไหนฮะตรงที่บอกเล่าให้ฟังเมื่อกี้พี่ต้นเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์สองคนมากับแฟนมาจากเรียบด่วนนะครับพี่ต้นครับก่อนมานี่พี่ต้นคิดยังไงถึงขับมามันไกลนะพี่ผมถามตรง
ก็ตั้งใจมาครับก็เลยไม่รู้ว่าได้ไม่ได้มาไว้ก่อนอยากเจอด้วยครับอยากเจอเฮียเขาเห็นแกยิ้มดีจริงหล่อกว่าในรูป
ขอบคุณครับพี่พี่ต้นบอกอยากเจอมาได้ไม่ได้ไม่รู้นะครับวันนั้นผมมีโอกาสได้ทักทายเลยแล้วก็ได้คุยกับพี่ต้นแล้วก็ให้น้องๆฝ่ายขายนะครับแล้วก็ฝากเคสให้ผู้จัดการช่วยดูก็ผ่านไปสองวันก็ได้ทราบข่าวดีว่าวันนี้ต้นมารับรถแล้วผมยินดีกับพี่ต้นนะครับแล้วก็พี่สาวด้วยที่วันนี้ได้รถไปใช้ผมพูดจากใจจริงเลยคือความสุขที่น่ายินดีคือบางครั้งอะครับคนเราอยากมีรถแล้วเขาพยายามดิ้นรนแล้วเอ้ยมันติดนู่นติดนี่ลูกค้าครับพี่ต้นก็เหมือนลูกค้าทุกคนอะครับเราไม่เข้าใจพี่ต้นก็ไม่เข้าใจเขาว่าเขาไปบอกเขาว่ามีแท็กซิ่งมีเอ่อมันจัดไม่ได้ติดแท็กซิ่งเนี่ยวิ่ง ไลน์แมนบัญชีเข้าไม่ว่าคือเราไม่เข้าใจถูกไหมพี่เพราะมันมันเป็นเรื่องของไฟแนนซ์ไม่เป็นไรครับผมบอกพี่ต้นว่าเรื่องพวกนี้ผมมีความเป็นมืออาชีพพอเดี๋ยวผมดูแลจัดการให้พี่ต้นครับพี่ต้นฝากบอกแฟนเพจให้น้องนิดนึงว่ามาแล้วพอได้รถแล้วดีใจไหมพี่
ครับผม ดีใจมากครับถ้าอยากได้รถมาถูกครับการันตีครับมาที่เฮียตีครับสุดหล่อยอมรับนิสัยดีครับกันเองด้วยครับ
ขอบคุณพี่ต้นจริงๆนะครับวันนี้พี่ต้นมา
ครับ
confirm การันตีให้และที่สำคัญนะครับใช้เงินร้อยเดียวด้วยนะพี่ต้นเขาไม่ได้ใช้เงินอะไรได้โปรด้วยนะพี่นะ
ได้โปรด้วยครับได้
ได้โปร
ได้แม็กใหม่ได้ยางใหม่ครับ
<laughs> พี่ต้นดูได้แต่เลยได้แม็กใหม่ยางใหม่ด้วยนะครับแล้วได้โปรใช้นะครับได้โปรด้วยแล้วที่สำคัญแกก็ออกรถร้อยเดียวนี่แหละครับคือความสุขที่ที่ผมบอกแล้วว่าคือความสุขอ่ะไม่ใช่ว่าเราขายรถได้แต่ความสุขที่ลูกค้าพี่พี่ขี่มอเตอร์ไซค์มาหาผมพูดวันนั้นผมผมเดินไปกอดแกเลยนะลงแก
เออ
แหมพูดแล้วตาแดงเลยพี่ผมจำได้พี่ต้นลงมอเตอร์ไซค์ปุ๊บผมไปยกมือไหว้ใช่ไหมพี่ต้นก็เจ๊ผมถามมาอย่างเขาบอกอ๋อผมขี่มอเตอร์ไซค์มาจากเลียบด่วนผมฮะ
ใช่ครับ
ผมยังพูดกับน้องน้องที่เป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดบอกฮะเลียบด่วนขี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ยนะแกขี่มอเตอร์ไซค์มาครับ ตากแดดมาเลยครับ มาหา พี่มาขนาดนี้แล้วผมทำให้พี่ไม่ได้รถเนี่ยผมจะรู้สึกผมบอกเลยผมจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ความสุขของผมแล้วแต่วันนี้ผมโคตรมีความสุขมากกว่าพี่ต้นเลยว่าพี่ต้นขี่มอเตอร์ไซค์มาหาผมและผมก็ทำให้พี่ต้นได้รถและที่สำคัญวันนี้ด้วยความเกรงใจนะครับเนี่ยนิสัยคนไทยมีครบแกมารับรถแกก็ไม่บอกนะครับ แกนั่งรถอะไรมานะพี่
รถเมล์ครับ
นั่งรถเมล์มาลงมาลงเสร็จนะพี่มาถึงเนี่ยตรงโลตัสอยุธยาเนี่ยก็ไม่โทรบอกให้ใครไปรับด้วย
นั่งตุ๊กๆมาเหมาตุ๊ก
เหมาเหมาตุ๊กๆเข้ามาที่โชว์รูมนะครับมารับรถผมขอบคุณพี่ต้นนะเจและยินดีด้วยนะครับก็ขอให้รถคันนี้พาพี่ไปมีความสุขในชีวิตเดินทางไปไหนก็ปลอดภัยนะพี่แล้วก็ที่สำคัญได้ไปเที่ยวได้ไปมีชีวิตนะครับอยากไปเที่ยวต่างจังหวัดอยากจะไปไหนก็เข้าทุกเทศกาลพี่ไปได้แล้วพี่พี่ไม่ได้มีแค่มอไซค์แล้วพี่
ๆครับ
พี่ชายผมคนนี้พี่มีรถยนต์เป็นของตัวเองแล้วเขาไปเที่ยวกันปีใหม่สงกรานต์พี่ไม่ต้องนั่งดูเขาและเราขี่มอไซค์แล้วเราอิจฉาเขาเราอยากจะไปเหมือนเขาแต่เราไปไม่ได้วันนี้พี่ผมมีรถเหมือนเขาแล้วครับ พี่ไปได้แล้วครับพี่
ครับ
ยินดีกับพี่ด้วยครับผมยังซึ้งใจแทนเลยพี่มีรถเหมือนคนอื่นเขาแล้วนะครับพี่มีอะไรบอกผู้จัดการได้เลยครับยินดีดูแลมีเพื่อนมีอะไรหรือจะสอบถามอะไรผมยินดีดูแลทุกอย่างเหมือนเดิมครับพี่เหมือนพี่ต้นบอกครับมารู้จักแล้วจะรักง่ายๆนะครับผมกันเองสบายๆออกรถร้อยเดียวแล้วเราก็ทำให้ลูกค้าได้สินค้าเกินความคาดหวังนะครับยินดีครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณและยินดีกับความสุขของพี่ต้นนะครับผม สวัสดีครับผมฝากช่องทาง TikTok นะครับตี๋ร้อยเดียวและ YouTube ตี๋ร้อยเดียวไว้กับ เอฟ ซี แฟนเพจและลูกค้าทุกท่านฝากกดติดตามกดหัวใจกด Subscribe ให้หน่อยนะครับเราอยากเพิ่มช่องทางนี้ให้ลูกค้าได้เข้าถึงและสองช่องทางนี้เป็นสองช่องทางที่เราจะปล่อยคลิปรถสวยๆรถใหม่ๆหรือคลิปต่างๆลงไปก่อนฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับรักและเอ็นดูตี๋ฝากด้วยนะครับสองช่องทางนี้ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ